สวัสดีครับ จากคลิปแรกที่ สาธิตวิธีการทำซองนะครับ ซองไข่ไม่ใช่ ซองจากรางน้ำนะครับ มันพอผมไปดูเนี่ยมันเป็นรางน้ำชื่อว่าไวนิลนะครับ สีขาวนะครับ ที่มันมี2สีนะ สีขาวกับสีน้ำตาล คลิปแรกมีคนเข้ามาดูแล้วก็สอบถาม วัสดุอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ เยอะพอดีคลิปแรกผมไม่ได้อธิบายตรงนั้นผมแค่ทำให้ดูเงียบๆนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่ได้ทำแต่จะอธิบายวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนการทำการปรับปรุงจากคลิปแรกมานะครับ ว่าผมทำผิดพลาดอะไรไปบ้าง แล้วก็คลิปที่2เนี่ยผมปรับปรุงอะไรไปบ้างครับ นี่คือ มีดจากคลิปแรกนะซองจากคลิปแรกโทษครับ จากคลิปแรกที่EP แรกนะ ยังไม่เรียบร้อยดี เพราะว่ามัน ข้อผิดพลาดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คือตรงที่ผมจะย้ำ เจาะไม่ว่าจะเป็นหมุดหรือน็อตเนี่ยนะครับ มันใกล้กับคม พอย้ำเข้าไปแล้ว มันแน่นจนกระทั่งเราใส่มีดไม่ได้นะครับ พอมาผมทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เริ่มปรับปรุงพัฒนาผมจะยกตัวอย่าง อันนี้นะครับ โอเคนี่ นะครับ ก็ ดีขึ้นนะครับ ก็คือ หลักๆนะ ผมจะพอเรา หนีบแล้วนะครับ เราก็จะเว้นระยะ ประมาณ 1 นิ้วนะครับ จากรอยของคมนะครับ ไว้ก่อนนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ 1 อันดับแรกคือ รางน้ำไวนิลเนี่ยนะครับ เป็นของเหลือนะ แต่ถ้าใครจะไปซื้อหาซื้อตามโฮมโปรหรือไทยวัสดุเนี่ย 3 เมตรมันตก 300 กว่าบาทนะครับ ความหนาของมันเหรอโอเคดูความหนา ประมาณมิลครึ่งนะครับ เห็นไหมเกือบ 2 มิลนะครับ ผมว่ามันก็หนาและแข็งแรง ดีเลยแหละนะครับ อันที่2ก็คือนี่นะครับ เห็นไหม มันเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ ผมสั่งซื้อมาจากใน Shopee แล้วผมก็มาตัดทากาวเป็นชั้นๆ 3 ชั้นนะครับ ข้างหลังผมเป็นไม้ อัดธรรมดานี่แหละ ที่แรกมันไม่มีไม้คาดตรงนี้ครับ เพราะพอผมหนีบนะครับ มันหักด้วยความแข็งของมีดกับ อะไรครับ อันนี้หักเลยนะครับ ไม้แผ่นกระดานนี้หักนะครับ ผมก็เลยต้องเอาไม้มาดามนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาวัสดุที่แข็งแรงกว่าได้ก็โอเคนะ ดีเลยนะครับ ไม่ต้องดามเยอะเนี่ยไหมผมดามเพียบเลย เพราะมันหักนะครับ แต่พอดามแล้วก็โอเคนะครับ นี่คือหลักๆเลยต้องมีตัวนี้นะ เอาไว้หนีบเวลาทำซองนะครับ ฉนวนกันความร้อนผมใช้ 3 ชั้นหนาประมาณ 1 เซนเนี่ยนะครับ 2นะครับ ปลาไก่นี่ ผมสั่งซื้อมาจากเริ่มแรกเนี่ยผมสั่งซื้อมาจากในอาลีบาบานะ ตอนนี้ผม delete แอปมันออกไปแล้ว ผมเลยไม่แน่ใจว่าตอนผมสั่งซื้อเนี่ยมันกี่มิล แต่เพื่อนดู ขนาดนี้แล้วกันนะครับ มันประมาณ 7 มิล ผมว่าถ้าเกิดโชว์ในนั้นมันน่าจะประมาณ 6 มิลนะครับ รายการของการสั่งซื้อนะครับ ประมาณ 7 มิลนะครับ ตอนนั้นที่ผมสั่งซื้อใน อาลีบาบา มันจะเป็นชุดของมัน มันจะมาตัวตอกมาด้วยนะครับ พอเราตอกเราก็แค่วางแค่อย่างเงี้ยนะครับ เจาะรูของซองแล้วก็ตอก มันก็แน่นดีนะครับ แต่ผมเห็นใน Shopee มีขายแล้ว เดี๋ยวผมจริงๆผมจะสั่งซื้อจากใน Shopee มาทำเพิ่มนะครับ แล้วก็นี่พวกนี้ผมน็อตเนิร์ดอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ลองสั่งมา จากในอาลีบาบานะ แต่ Shopee ผมเห็นมีขายแล้วนะครับ ลองเพื่อนๆลองเข้าไปหาดูนะ พวกคลิปหนีบนะครับ อันนี้คือก็อีกเล่มหนึ่งนะครับที่ทำ ผมที่แรกเนี่ยผมใช้สว่านมือเจาะ เพราะว่าที่แรกไม่อยากให้มันมีเสียงดังนะ มันเหนื่อยแล้วก็วุ่นวายนะครับ สรุปสุดท้ายก็ไปหาสว่านมานะครับ เจาะ ธรรมดาเลยนะครับ สว่านไฟฟ้านี่แหละ มันก็แน่นหนานะครับ แข็งแรงนะครับ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือพวกตัวที่เวลาหนีบนะครับ ผมใช้ประแจแบบนี้นะครับ เรียกประแจปะ คีมแล้วกันนะครับ คีม แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ ซีแคม 9 นิ้วนะครับ ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ พอดีผมมันเป็นของที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือที่เป่าลมร้อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆฮิตกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็อาจจะต้องเอาไปปิ้งบน เตาแก๊ส แต่ต้องระวังมันจะไหม้นะครับ หรือไม่งั้นก็เข้าเตาอบนะครับ แต่ที่เป่าลมร้อน ถ้ามีก็โอเค นี่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ที่เป่าลมร้อน เป่าเสร็จผมก็หนีบนะครับ พอหนีบเป็นรอย นี่ขั้นตอนที่การทำคร่าวๆนะ เป่าเสร็จหนีบ หนีบเป็นรอยนะครับ หนีบเสร็จเป็นรอยเสร็จผมก็เอาเลื่อยตัด เอาเลื่อยตัดนะครับ เลื่อยตัดก่อนนะครับ พอเลื่อยตัดเสร็จนะครับ ผมก็เอา กระดาษทรายเก็บทำความสะอาดนะครับ เก็บขอบให้มันเรียบนะครับ พอเอากระดาษทรายเก็บขอบเสร็จปุ๊บ ผมก็ไปล้างน้ำ ล้างน้ำเพื่อที่ผมยังไม่ย้ำหมุดนะ ย้ำหมุดจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลย ผมจะไปล้างน้ำ อ้ามันออกแล้วก็ไปล้างน้ำเพื่อเอา วัสดุเศษพวกที่เราขัดกระดาษทรายออกนะครับ เพราะไม่งั้นตอนแรกผมไม่ได้ล้างน้ำนะ ผมแค่เอามือเป่าๆสะบัดสะบัดมันเนี่ย เอาปากเป่าๆเนี่ย แล้วก็เอามือสะบัดสะบัดเนี่ยนะครับ เวลาผมเอามีดเสียบเข้าไปแล้วชักออกมาเนี่ย บางทีมันเป็นรอยของไอ้เศษพลาสติกที่มีดนะครับ ก็เสียดายอยู่ สรุปล้างน้ำดีกว่านะครับ เอาน้ำฉีดเลยให้มันออกให้หมดนะครับ แล้วก็เอาไปตากแดดให้มันแห้ง เสร็จก็มาย้ำหมุด เจาะรูย้ำหมุดนะครับ จะย้ำยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคลิป จะติดคลิปเพื่อไว้เหน็บเอวนะ เพื่อนๆจะต้องคิดด้วยนะว่าตัวเองถนัดซ้ายถนัดขวานะครับ อย่างเช่น อันเนี้ยตอนแรกผมไม่ได้จะทำคลิป ผมจะทำปอกโทษที่ใส่เข็มขัด พอผมจะไปใส่เข็มขัด สรุปว่าเข็มขัดผมต้องอยู่อย่างนี้ เพราะผมเป็นคนถนัดขวา กลายเป็นว่าผมชักคมออกแบบนี้เห็นไหมครับ นี่คือข้อผิดพลาดจากครั้งแรก เพราะว่าเราลืมคิดว่าเราถนัดซ้ายถนัดขวา แล้วเราจะเอาคลิปอยู่ฝั่งไหนนะครับ เอาที่ใส่เข็มขัดอยู่ฝั่งไหนนะครับ ถ้าผมร้อยเข็มขัดฝั่งนี้ แล้วมีดคมหันไปด้านหลังแบบนี้แสดงว่าผมต้องเป็นคนถนัดซ้าย แต่พอดีผมถนัดขวานะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ สรุปว่า นะครับ วัสดุอุปกรณ์ให้ดูแล้วนะครับ คร่าวๆนะ แต่ถ้าใครไม่อยากใช้รางน้ำไวนิล แล้วก็ เจาะรูก็ใช้ท่อสีฟ้าก็ได้ ผมก็ใช้ท่อสีฟ้านะ เป่าลมร้อนแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยหนีบเหมือนกัน ตัวนี้ก็โทษนะ ไม่เห็น ตัวนี้ก็คือเนี่ยนะครับ แผ่นหนีบของผมเนี่ยหนีบ เห็นไหมครับ มันก็ได้อยู่ ก็แข็งแรงเลยแหละนะครับ ครับเนี่ย เอาไว้ใช้ชั่วคราวครับ ถ้าเกิดใครมีตังจะ ส่งไปทำซองก็ดี แต่ถ้ายังไม่มีซองทำแบบนี้ไว้ก็ดีนะ ผมว่ามันปลอดภัยดีนะครับ เวลาเก็บเนี่ยคมไม่ไปโดนกับมีดต่างๆนะครับ นี่อีกอันหนึ่งที่ผมทำโอ้ ผมลงน้ำยาไปจนลื่นเลยนะครับ หรือจะเก็บแล้ว จะเลิกแล้ว ช่วงนี้จะกลับไปทำงานแล้วนะครับ ก็แน่นหนาดีนะครับ สีฟ้าก็ได้ แต่มันจะแข็งนะครับ เวลาฮีท เอ้ย โทษ เวลาให้ความร้อนนี่จะนานหน่อย แล้วเวลาใช้เลื่อยตัดก็จะ เหนื่อยหน่อยแค่นั้นเอง แต่แข็งแรงแน่นอนนะครับ ผม ว่าจะหาทำและจะเจาะรูย้ำหมุดเพื่อที่จะใส่ เขาเรียกว่าอะไร ใส่คลิปตัวนี้เอาไว้ร้อยเข็มขัดนะครับ จะทดลองทำเอาไว้ EP 3 นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับ แน่นหนา เห็นไหมครับ ยังไงก็ไม่หลุด ชั่วคราวนะครับ หรือจะ ใช้ชั่วตลอดไปเลยก็ได้ก็ดีนะครับ ประหยัดนะครับ ท่อไวนิลสีขาวเนี่ย 3 เมตรเนี่ยทำได้หลายเล่มเลยนะครับ อันนี้ผมเป็นเศษท่อที่ผมยังไม่ได้ซื้อ ผมก็ทำไปได้หลายเล่ม บางเล่มที่ผมขายไป ผมก็ทำให้เพื่อนผมไปนะครับ แบบเนี้ย ให้กันคมใช้งานได้นะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ ข้อความมาสอบถามกันนะครับ